สวัสดีครับ ผม oat จากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อนะครับโน้ตบุ๊กเข้ากับตัวทีวี LG แบบไร้สายนะครับโดยอุปกรณ์ที่ผมนำมาสาธิตในวันนี้ก็จะมีทั้งเป็นคอมพิวเตอร์ที่เป็นระบบ Windows แล้วก็ตัว Mac OS ด้วยนะครับวิธีการเชื่อมต่อตัวแรกก็จะเป็นตัวคอมพิวเตอร์ที่เป็นระบบ Windows OS นะครับสำหรับตัวทีวีของ LG ที่รองรับระบบ Windows เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตัวซีรีส์ปี 2014 ที่เป็นระบบ WebOS นะครับยาวมาจนถึงซีรีส์ปัจจุบันในวันที่ผมได้ทำเนี่ยก็จะเป็นตัว WebOS 22 นะครับในปี 2022 นี้นะครับโดยรุ่นกลุ่มยุคแรกๆนะครับก็คือถ้าเกิดเราต้องการจะให้ตัวคอมพิวเตอร์มาเชื่อมต่อเนี่ยเราต้องกดปุ่ม Input นะครับหรือปุ่ม Home เปิดหน้า screen share รอไว้ก่อน แล้วก็จัดการให้ตัวคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยนะครับเชื่อมต่อเข้าไปนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นตั้งแต่ซีรีส์ปี 2019 จนถึงซีรีส์ปี 2022 เนี่ยอันนี้ตัวทีวีขอแค่เปิดรอไว้เฉยเราจะต่อเน็ตหรือไม่ต่อเน็ตวงเดียวกันก็ได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับแนะนำทุกคนกดปุ่มสัญลักษณ์ Windows ค้างไว้แล้วตามด้วยปุ่มตัว P นะครับพอตัวแถบเมนูขึ้นมาเลือกไปที่ Connect to a Wireless Display นะครับแล้วก็จิ้มเลือกตัวทีวีที่เราต้องการจะเชื่อมต่อนะครับจากนั้นเนี่ยที่ฝั่งตัวทีวีเขาจะมีให้เรากดปุ่มยอมรับนะครับเพื่อยอมรับการเชื่อมต่อของฝั่งคอมพิวเตอร์นะครับก็จัดการเลือกตรงนี้เลย แต่จากที่ผมทดสอบการเชื่อมต่อครั้งแรกนี้นะครับพบว่าสัญญาณที่ส่งไปนะครับมันค่อนข้าง delay เลยนะครับผมขยับเมาส์จากฝั่งโน้ตบุ๊กแล้วเนี่ยตัวทีวีเนี่ยขยับตามช้ามากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการแก้ไขกันนะครับ แนวทางแก้ไขนะครับแนะนำทุกคนเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยให้ตัวโน้ตบุ๊กแล้วก็ตัวทีวีเชื่อมต่อเป็นอินเทอร์เน็ตจากเราเตอร์วงสัญญาณเดียวกันนะครับผมทดสอบเชื่อมต่อสะท้อนหน้าจอไปใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับพบว่าครั้งนี้การเชื่อมต่อค่อนข้าง real time เลยนะครับไม่ delay แล้วนะครับ สำหรับ MacBook ที่ผมนำมาสาธิตในวันนี้จะเป็น MacBook Air M1 นะครับโดยการเชื่อมต่อต้องบอกทุกคนก่อนนะครับเราต้องไปดูก่อนว่าทีวีที่เราใช้รองรับหรือเปล่านะครับก็คือรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับก็คือเรากดปุ่ม Home ไปเช็คว่ามันมีฟังก์ชัน AirPlay ไหมหรือถ้าเกิดรุ่นเก่าๆเนี่ยลองกดปุ่ม Input ดูหน่อยว่ามันมีตัวสัญลักษณ์ AirPlay ขึ้นมาให้เราเลือกหรือเปล่าถ้าเราเช็คดูแล้วว่ามันมีฟังก์ชัน AirPlay อยู่นะครับแนะนำให้ทุกคนเนี่ยต่ออินเทอร์เน็ตเป็นเราเตอร์วงสัญญาณเดียวกันให้เรียบร้อยก่อนนะฝั่งตัว Mac เนี่ยบังคับให้ตัวทีวีและเน็ตเนี่ยเชื่อมต่อเป็นวงเดียวกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นแนะนำกดไปที่ตัวแผงควบคุมมุมขวาด้านบนนะครับเลือกไปที่การสะท้อนภาพหน้าจอเลือกตัวทีวีนะครับที่มันปรากฏขึ้นมานะครับที่ต่อเน็ตวงเดียวกันนะครับจากนั้นเนี่ยที่ฝั่งทีวีเขาจะปรากฏโค้ด4หลักขึ้นมานะครับเราจัดการเอาโค้ด4หลักเนี้ยมาป้อนที่ฝั่ง Mac ของเราเลย พอเราป้อนรหัสเสร็จนะครับสังเกตดูนะครับหน้าจอเนี่ยมันจะส่งขึ้นไปที่ตัวทีวีให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งถ้าเราคลิกไปที่สัญลักษณ์ AirPlay ที่เราเชื่อมต่อไว้แล้วเนี่ยเราสามารถไปปรับการตั้งค่าย่อยได้นะ เช่นจะปรับแต่งนะครับให้ตัวหน้าจอเนี่ยมันเหมาะกับสัดส่วนของฝั่ง Mac หรือฝั่งตัวทีวีนะครับ จะทำให้มันแสดงผลไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ หรือเราจะสามารถแบ่งหน้าจอเป็นจอ 1 จอ 2 นะครับ เพื่อใช้ประกอบในการทำงานหรือการใช้งานของเราได้นะครับ สำหรับวิธีการตัดการเชื่อมต่อนะครับ เราก็คลิกไปที่แผงควบคุมนะครับ แล้วก็จัดการคลิกไปที่ตัวชื่อทีวีที่เราเชื่อมต่อไว้เนี่ย มันก็จะจัดการตัดการเชื่อมต่อให้เราเรียบร้อยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ การเชื่อมต่อตัวคอมพิวเตอร์เข้ากับตัวทีวี LG แบบไร้สายนะครับ ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมาย ทุกคนลองทำกันดูก่อนได้นะครับเนี่ยก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ฝากติดตามช่อง oat amma ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ